นั่นแหละ ก็คือช่วงเนี้ยแม่งเหงาโสด กูก็เหมือนเดิมเล่นแอปออนไลน์หาสาวเล่นมาหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่แม่งแตกต่างจากหลายปีก่อนก็คือ เป็นสิ่งที่กูไม่ได้รับรู้ไม่ได้อยากรับรู้ก็คือว่ากูแก่แล้วกู ขึ้นเลข 4แล้ว แต่กูก็ยังสันดานเดิม เจออายุ 20 กว่าก็สไวป์ขวา 20 กว่าสไวป์ขวา พอ 35 36 หุยแก่ว่ะอีดอก ก็สไวป์ซ้าย แล้วกูไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยว่ากูแก่กว่า แต่คือกูรู้ว่าอีเนี่ยแก่กูไม่เอา แล้วก็คือกูก็คุยกับเด็กๆ เด็กๆจากสมัยก่อนเรียกพี่พี่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าแบบพี่ถ่ายรูปมาให้ดูอีกรอบได้ป่ะ เอาแบบสดๆเลยกูถ่ายไปเสร็จว่า เออหนูว่าหนูเรียกลุงดีกว่าไหม เย็ดแม่กูเป็นลุงแล้วกูไม่รู้ตัวแล้วกูรู้ป่าวว่าคือกูความจำสั้นกูเป็นโรคแบบความจำเสื่อมความแก่เดี๋ยวนี้คือใครถามกูแม่งยืนพื้นที่อายุ38มา3 ปีแล้ว เดี๋ยวใครถาม38 38มีอาจจะมีลดบ้างถ้าเด็กแม่งอายุน้อยถ้า20ต้นๆเนี่ยกูก็อาจจะแบบ34 33แบบอย่าให้มันเวอร์ไป ใช่ไหมกูก็หลอกตัวเองว่ากูหน้าเด็กแต่สังขารแม่งไม่ให้แล้วล่ะเอาจริงนะอนาคตกูแม่งถือไม้เท้าเหมือนลุงประวิตรอะแบบเฮียแบบอายุเท่าไหร่38แน่นอนคือกูอยู่ยืนพื้น38ตลอดชีวิต